ร้านตุ๊กแกไผ่สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า หรือว่าเป็นเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ร้านตุ๊กแกไผ่จะอยู่ที่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็จะมีลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังเดินทางมาที่ร้านตุ๊กแกไผ่นะคะแล้วก็โทรมาก็มาเจอจังหวะที่ถนนเละค่ะมาไม่ได้นะคะ ถนนของร้านตุ๊กแกไผ่จะอยู่ป่านะคะ ก็เลย เวลาฝนตกจะเดินทางลำบากนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะ แต่ว่าร้านของเราก็มีหน้าร้านจริงๆนะคะ กรณีที่ ฝนไม่ตกหรือว่าเป็นพื้นที่ปกติฤดูแล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถมาหาที่บ้านได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านได้เลยนะคะ มาดูสินค้าจริงๆได้มามัดจำที่หน้าร้านได้นะคะ หรือว่าจะสั่งออเดอร์ รูปแบบแตกต่างกันออกไปได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านรับทำทุกรูปแบบเลยค่ะ ทำหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็ก บ้านหลังใหญ่ บ้านไม่มีชานหรือบ้านมีชานนะคะ เราสามารถทำได้ทุกรูปแบบเลย หรือว่าหลังคา หากลูกค้าสั่งเพียงกระท่อมนะคะ ทางร้านเราไม่ได้แนบหลังคาให้ แต่ลูกค้าอยากจะได้หลังคายื่นอายุการใช้งานหลาย ๆ ปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ pre-order ได้นะคะ ว่าต้องการกระท่อมรูปแบบนี้ แล้วก็แนบหลังคาให้ด้วยนะคะ หลังคาของเราจะใช้เป็นผ้ายาง กัน UV 8% 8%นี่ก็คือเป็นความหนาของผ้ายางกัน UV นะคะ แต่เวลากันแดดจริงๆอะค่ะ ของเขากันได้ 100% เลยนะคะ กรองนะคะ จะช่วยยืดหยุ่นของไพรหญ้านะคะไพรหญ้าของเรา จะยังใหม่อยู่เลยนะคะ เวลาแกะหลังคาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะดูนะคะ ใช้ไปประมาณปี 2 ปี พอแกะผ้ายางออกมา หลังคาที่เป็นไพหญ้าเรา ใส่ไปยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดต้องการหลังคาแนบ ก็สามารถสั่ง pre-order กับร้านตุ๊กแกไผ่ได้นะคะผ้ายางของเราเป็นกัน UV อย่างดีเลยนะคะ แนบสแลมทับอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากลูกค้าไม่ได้ใส่หรือว่าทางร้านทำให้แบบไหนล่ะ ทางร้านจะทำให้แบบฟรีๆก็คือจะเป็นบ้าน 20,000 ขึ้นไปค่ะ ลูกค้าจะแนบหลังคาให้ฟรีเลยนะคะ ลูกค้าจะได้หลังคาอย่างดีค่ะ หลังคาสีดำนะคะ สะอาดตาค่ะ ลูกค้าหมดกังวลได้นะคะ ว่าพอเราซื้อไปบ้านยังดีๆอยู่เลย ยังใหม่ๆอยู่เลย แต่หลังคาไม่อยู่แล้ว เราต้อง ทำหลังคาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าหมดกังวลว่าจะต้องทำหลังคาใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าทางร้านแนบหลังคาไปให้ค่ะ หากเป็นบ้านนะคะ แต่ถ้าเป็นกระท่อมลูกค้าสามารถสั่งทำได้ค่ะ หน้าร้านก็คือบอกไปต้นคลิปนะคะ หน้าร้านจะอยู่ที่บ้านโนนทองนะคะ หรือว่าลูกค้าสะดวกเป็นโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของตุ๊กแกไผ่นะคะ 0955967942 นะคะ หรือว่าจะทักแชทมาหาแม่ค้าโดยตรงได้ที่เพจชื่อร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ หรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะ ชื่อตุ๊กแกฟาร์มแพะนะคะ หากลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ